สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันแม่แห่งชาตินะคะ และเดวายก็ขออวยพรให้บรรดาแม่ๆทั้งหลาย และลูกๆทุกๆคนทุกๆท่านเนาะ จงมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ โฟกัสไปที่หน่อไม้นะคะว่าวันนี้แอดวายจะทำอะไร ช่วงนี้แอดวายไม่ได้ลงทุ่งนะคะเพื่อนๆก็ขอ อ่ะ เก็บเล็กๆน้อยๆไว้ทำคลิปเพื่อสื่อสารแล้วก็ติดต่อเพื่อนๆนะคะ วันนี้แอดวายก็ ต้มหน่อไม้นะคะ ต้มหน่อไม้แล้วแอดวายจะทำอะไร ก็มีหลายเมนูที่เราต้องทำนะคะ แต่ตอนนี้เอามาให้เพื่อนๆดูก่อนว่าแอดวาย ได้ต้มหน่อไม้สุก สดสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมที่จะทำอะไรดังนั้น อันนี้คือขั้นตอนในการแนะนำนะคะ ทีนี้มันก็จะมีโครงไก่ที่แอดวายเคยบอกแล้วว่าแอดวายซื้อมาเนาะ เนี่ยแล้วทีนี้แอดวายก็มาเอามาต้มเพื่อให้ไขมันของไก่นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะคะ เพื่อให้ไขมันของไก่นี่ออกก่อนไหม อ่ะแล้วแอดวายก็จะมาสับนะคะสับแล้วแม่แม่ <laughs> แม่วันนี้วันแม่ก็เลยเพลินเลย <laughs> เข้าไล่เพื่อนๆจนลืมเลยว่าใช้คำว่าแม่เนาะโอเคนะคะ คือเอามาต้มแล้วเนาะวันนี้แม่พัดแม่วายวายก็ขออนุญาตใช้คำว่าแม่แม่วายวายวันนี้วันเดียวนะคะ ก็เอามาต้มนะคะเพื่อให้ไขมันนี้ออกไป แล้วแม่วายวายก็จะเอามาทำ อะไรก็ยังไม่รู้รอลุ้นนะจ๊ะ ทีนี้นี่ไงน้ำที่เราต้มซุปออกมาแล้วมันจะมีไขมันเนาะ เนี่ยแอดวายจะทำให้ดูนะคะต้มเขาออกมาก่อนนะคะเพื่อจะเอาไขมันในตัวของเนื้อไก่นี่ออกนะคะ เนี่ยก็ต้มมาแล้วมันแผลบเลยนะคะ แล้วก็จะทิ้งไปนะคะ เนี่ย เราก็จะได้ตัวเนื้อไก่เนี่ยเราก็ตักใส่กระชอนเนาะให้สะเด็ดน้ำในการที่เราจะมาสับเราจะได้ไม่กระเด็นนะคะแต่ตอนนี้ยัง ยังไม่สำเร็จมากเพราะว่าเราคว่ำไก่ก่อนนะคะเพราะว่าเวลาเราสับเราจะไม่ได้กระเด็นเนาะ นะคะเมนูวันแม่มีแค่นี้ละค่ะไม่มีอะไรเนี่ย โอ้โหโชว์โดเลย <laughs> โชว์เดเลยนะตูดไก่เอาลงไป ไม่ทำขายหน้าเนาะ อืม นี่ไงแล้วก็โอเคกลับแล้วทีนี้ มันไก่ที่เราใส่กระชอนไว้นะคะก็จะไหลลงมาข้างล่างเห็นไหมคะเพื่อนๆ เราให้สะเด็ดน้ำสะเด็ด อันนี้ออกก่อนเราค่อยจะมาทำนะคะอาจจะทำเวลาหน่อยนะคะเพื่อนๆ ก็นำมาให้ชมก่อนนะคะก่อนที่จะเป็นรูปเป็นร่างเนาะ วันนี้เมนูบ้านๆเนาะ ก็คือเนี่ย วันนี้ดวงใจแม่นะคะสีฟ้านะคะเพื่อนๆ อย่าลืมมอบให้ท่านนะคะ ท่านจะอยู่หรือท่านจะอยู่กับเราไปหรือท่านจะจาก ท่านก็อยู่ในใจของเรานะคะ เมนูพิเศษนะคะ อุ้ยโชว์จังเลยเนาะโอเคนะ นี่ค่ะ สามารถทำได้หลากหลายอย่างนะคะทำแกงกะทิ อ่าทำซุป ทำอ่าน้ำพริกกะปิอะไรเยอะแยะแล้วก็ข้อสำคัญแอดไว มัน มัน มันจากไก่ ตอนนี้ออกลบออกไปแล้วนะคะ เนี่ย นี่ค่ะเมนูวันแม่ <laughs> เมนูวันแม่ นี่นะคะตามนี้นะคะเพื่อนๆ ก็ไม่มีอะไรนำเสนอ ก็ขอเป็นเมนูวันแม่นะคะขอให้ลูกๆทุกคน เพื่อนๆทุกๆท่านจงมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง รวมทั้งแม่ๆทั้งทุกๆท่านนะคะ แอดวายขออวยพรให้ทุกๆท่านประสบแต่ความสุขความเจริญให้ร่างกายสุขภาพแข็งแรงคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะไม่ใช่แต่คุณแม่นะคะคุณพ่อก็สำคัญ รวมๆเลยนะคะทุกๆท่าน ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เป็นกำลังใจให้แอดวาย แอดวายมาถึงจุดนี้ได้ก็เพราะเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณค่ะ กดไลค์กดติดตามให้แอดวายด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย